ทรัมป์เนี่ยค่อนข้างที่จะ ดุดันกับอิหร่านนะครับในช่วงนั้นในยุคก่อนที่เขา ก่อนตอนที่เขาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยนะฮะคุณอิกก็จะเห็นได้ว่านอกจากจะฉีกข้อตกลงนิวเคลียร์แล้วเนี่ยยังใช้ นโยบายที่เรียกว่า maximum pressure นะกดดันแทรกแซง คว่ำบาตรอิหร่านอย่างสูงสุดเลย นะฮะถึงกับบอกว่าน้ำมันแม้แต่หยดเดียวของอิหร่านก็อาจจะไม่สามารถที่เอาไปขายในตลาดโลกได้อะไรอย่างเนี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของอิสราเอลและก็ปาเลสไตน์ นะครับอันนี้ผมคิดว่ามีผลอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยในยุคของทรัมป์ตอนที่เขาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยนะฮะ เอาใจอิสราเอลอย่างหนักเลย นะทำทุกอย่างที่อิสราเอลต้องการไม่ว่าจะเป็นการ ยอมรับ เยรูซาเล็มให้เป็นเมืองหลวงอิสราเอล การผนวกเอาดินแดนโกลานไฮซึ่งเป็นของซีเรียเนี่ยนะฮะให้เป็นส่วนหนึ่งของประเทศอิสราเอล นะครับ แล้วก็อีกหลายๆเรื่องนะครับการผลักดันข้อตกลงสันติภาพที่เรียกว่า Deal of the Century นะซึ่ง เอาดินแดนส่วนใหญ่ของปาเลสไตน์ที่ยังเหลืออยู่น้อยนิดเนี่ยนะฮะไปให้กับอิสราเอลอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยผมคิดว่าสถานการณ์ ในตะวันออกกลางโดยเฉพาะยิ่งประเด็นปัญหาอิสราเอลกับปาเลสไตน์เนี่ยจะยิ่งร้อนแรงนะครับที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเรา ฟังจากทรัมป์ในการแถลง ในการปราศัย หลายๆครั้งที่เกี่ยวกับประเด็นนี้เนี่ยนะฮะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่เขาพูดออกมาบอกว่า ทำไมอิสราเอลถึงใช้เวลานาน นะครับในการทำสงครามใน ดินแดนฉนวนกาซา นะหมายความว่าถ้าหากว่าทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยจะทำให้ อิสราเอลได้รับชัยชนะให้เร็วที่สุด นะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอันตรายมากนะครับ เรื่องนี้เนี่ยแตกต่างกับ แฮร์ริสแฮร์ริสเนี่ยประกาศชัดเจนมาหลายครั้งนะครับว่า จะ ยุติสงคราม นะครับทั้งในเลบานอนนะครับแล้วก็ในดินแดนฉนวนกาซา นะรวมถึงการช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรม นะอันนี้ถ้าเราดูจาก แถลงการณ์นะครับแต่ว่า ในภาพรวมแล้วเนี่ยนะฮะผมคิดว่า สิ่งที่ทั้งสองฝ่ายมีตรงกันเห็นตรงกันนั่นก็คือ การที่สหรัฐอเมริกาจะต้องปกป้องสิทธิในการป้องกันตัวเองของอิสราเอลต่อไป นะอันนี้เป็นเรื่องที่เหมือนกันแต่ว่าวิธีการของทั้งแคนดิเดตทั้งสองคนเนี่ยก็จะแตกต่างในประเด็นเรื่องของปัญหาปาเลสไตน์อิสราเอลนะครับแล้วเรื่องสุดท้ายเนี่ยนะฮะผมคิดว่าที่จะมีผล หลัง การเลือกตั้ง สหรัฐอเมริกาในครั้งนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการปรับความสัมพันธ์ ระหว่างรัฐอาหรับกับอิสราเอล นะคือที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นในยุคของทรัมป์ผลักดันนะครับเรื่องของการ เอา UAE เอา บาห์เรนเอาโมร็อกโกเอาซูดานเนี่ยมาปรับความสัมพันธ์กับอิสราเอลในปี 2020 นะครับและก็ขณะนี้เนี่ยในยุคของโจไบเดนก็พยายามที่จะผลักดันให้เกิดอีกข้อตกลงสันติภาพหนึ่งกับประเทศใหญ่ในภูมิภาคตะวันออกกลางนั่นก็คือ ซาอุดิอาระเบีย นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไอการปรับความสัมพันธ์ระหว่างรัฐอาหรับกับอิสราเอลเนี่ยมันเกิดขึ้นมานับตั้งแต่ปี 1979 แล้ว ตอนนั้น อิสราเอลทำกับประเทศอียิปต์ นะฮะแล้วในปี 1994 เนี่ยก็ทำกับประเทศจอร์แดน นะฮะแล้วปี 2000 ในยุคของทรัมป์อย่างที่ผมได้เรียนไป นะฮะผมกำลังจะบอกว่า ทั้ง เดโมแครตแล้วก็ริพับลิกันเนี่ยก็มีนโยบายเหมือนกันนะครับก็คือการผลักดัน ทำให้เกิดการสานสัมพันธ์การปรับความสัมพันธ์ระหว่างรัฐอาหรับกับอิสราเอลนะเพียงแต่ว่าข้อแตกต่างในปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะก็คือว่า สำหรับกัมลาแฮร์ริสสำหรับพรรคเดโมแครตแล้วเนี่ยก็พยายามที่จะผูกโยงเรื่องของการปรับความสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบียและอิสราเอลเนี่ยเข้ากับประเด็นปัญหาปาเลสไตน์ด้วย นะครับแต่ว่า กัมลาแฮร์ริสเนี่ย แต่ว่าทรัมป์เนี่ยนะฮะไม่ครับ นะทรัมป์ไม่สนใจว่าปัญหาปาเลสไตน์จะได้รับการแก้ไขหรือไม่ นะฮะแต่ว่าต้องการให้ซาอุดิอาระเบียกับ อิสราเอลเนี่ยมาปรับความสัมพันธ์นะทรัมป์อาจจะมอบ รางวัลให้กับซาอุดิอาระเบีย นะพยายามที่จะเอารางวัลไปล่อเหมือนกับเอาไปล่อให้กับ UAE ให้กับ บาห์เรนอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแต่ว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ยอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
แต่หลายครั้งเราก็จะเห็นว่านักการเมืองหลายๆประเทศนะครับนะไม่ใช่บ้านเรานะครับหมายถึงหลายๆประเทศนะครับบางทีที่เขาสื่อสารพูดคุยเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องของการหาเสียงนะในการที่จะเรียกคะแนนเสียงอะไรก็ตามเนี่ยอาจารย์คิดว่าถ้าประเมินฉากทัศน์นะผลจากการเลือกตั้งไม่ว่าใครที่ขึ้นมาเนี่ยมันน่าจะออกมาในรูปแบบไหนได้บ้างครับ
คือ ผมคิดว่าถ้าทรัมป์ขึ้นมาสู่อำนาจเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะนำตะวันออกกลางไปสู่ ความรุนแรงสงครามที่มันจะขยายตัวมากยิ่งขึ้น นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรา ดูจากสถานการณ์เหตุการณ์เมื่อปี 2020 ก็จะเห็นนะฮะ ตอนที่ทรัมป์เนี่ยได้ลอบสังหาร กอซิมสุไลมานี
อ๋อ
นะฮะที่ประเทศอิรักเนี่ยนะฮะใช้โดรน
ครับ
นะแล้วเป็นการปฏิบัติการของสหรัฐอเมริกา ภายใต้คำสั่งของทรัมป์เลย โดยตรงนะครับตรงนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ล่อแหลมมากเรื่องที่จะนำไปสู่ สงครามใหญ่ในภูมิภาคตะวันออกกลางได้นะเพียงแต่ว่าขณะนั้นเนี่ยปรากฏว่าทางอิหร่านก็ยับยั้งชั่งใจนะมีการตอบโต้ไปบ้างนะแต่ว่าเป็นการตอบโต้ที่ไม่ได้หนักหนาสาหัสมากนักนะยิงขีปนาวุธเข้าไปลูกสองลูกในฐานทัพอเมริกันในประเทศอิรักเท่านั้นเอง นะครับคืออิหร่านไม่ต้องการที่จะเห็นสงครามใหญ่ นะฮะ นั่นหมายความว่า ถ้าหากว่าทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยนะฮะผมคิดว่าโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้สงครามในตะวันออกกลางลุกลามบานปลายเนี่ยมันจะมีอยู่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับซึ่งก็แตกต่างจาก แฮร์ริสนะฮะ ผมคิดว่า ในช่วงที่ผ่านมาเราก็เห็นชัดเจนนะครับว่า ตอนที่อิสราเอลจะเอาคืนประเทศอิหร่านเนี่ยนะฮะผมคิดว่าเป้าหมายของอิสราเอลเลยคือพยายามที่จะดึงสหรัฐอเมริกา นะครับเข้ามาร่วมเพื่อที่จะปะทะเผชิญหน้ากับอิหร่าน นะครับแล้วก็พุ่งเป้าไปที่ จุดยุทธศาสตร์สำคัญของประเทศอิหร่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โครงสร้าง อุตสาหกรรมน้ำมันนะครับหรือว่าแม้แต่ โรงงานนิวเคลียร์นะซึ่งสำหรับอิสราเอลแล้วเนี่ยโอ้โหเรื่องนี้มัน สำคัญมากนะฮะแต่ว่าคุณอีกก็จะเห็นได้ว่า ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยคอยดึงไว้ นะฮะแล้วก็ห้ามปรามอิสราเอลตลอดแล้วผมคิดว่าสหรัฐอเมริกากดดันด้วย นะฮะไม่ให้อิสราเอลเนี่ยไปโจมตีทั้งพลัง โครงสร้างพลังงานน้ำมันของอิหร่านรวมถึงโรงงานนิวเคลียร์ นะฮะท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เราเห็นอิสราเอลโจมตีเข้ามาในจุดเป้าหมายทางการทหารไม่กี่แห่ง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นอะไรครับมันสะท้อนให้เห็นว่า เดโมแครตเนี่ยค่อนข้างที่จะยับยั้งชั่งใจ นะครับ ค่อนข้างที่จะไม่ต้องการเห็นสถานการณ์สงครามบานปลายเพราะว่าถ้าหากว่ามันเกิดบานปลายแล้วเนี่ยมันจะกระทบต่อผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกา แต่ว่าผมไม่คิดว่าทรัมป์เนี่ยจะคิด ในแบบนั้นนะฮะ ดูจากอดีตตอนที่เขาเป็นประธานาธิบดีนั้นเราก็จะเห็นชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่า ในภาพรวมเนี่ยนะฮะการขึ้นมาของแฮร์ริสเนี่ยจะเป็นผลดีต่ออุณหภูมิความร้อนแรงในภูมิภาคตะวันออกกลางมากกว่าทรัมป์นะครับ